สวัสดีครับแฟนคลับ FC ร้อยพันล้านทุกคน เห็นคอมเมนต์นี้แล้วผมอยู่เฉยไม่ได้ นิ่งเฉยไม่ได้เลยครับ ในเมื่อผมเป็นหัวหน้าแก๊งเนี่ย ขอกำลังใจหน่อย น้องเบื่อชีวิตมาก พี่ไม่ทราบหรอกว่าน้องกำลังประสบปัญหาอะไรอยู่นะฮะ แต่อยากให้บอกให้รู้ว่าทุกคนมีปัญหากันทุกคน แต่มีปัญหาแตกต่างกันไป แต่เราจะรู้จักวิธีการขจัดปัญหาแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างไรมากกว่ากันเท่านั้นเองนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจนะครับแต่อยากให้รู้ว่าอย่าไปกลัวมัน การที่มีปัญหา ผมมองว่ามันเหมือนภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันให้ตัวเรานะครับทำให้เราไม่เกิดปัญหานั้นซ้ำสองนะเพราะพอเกิดปัญหาแล้วครั้งต่อไปจะไม่มีอีก เรารู้แนวทางแก้ไข รู้แนวทางการดำเนินชีวิต เพื่อป้องกันปัญหาเหล่านั้นที่เคยเกิดขึ้นครับ มันไม่ได้ทำให้เราย่ำแย่หรอกครับในการที่มีปัญหาเชื่อผมสิมันเป็นสิ่งดีด้วยนะครับ มันจะทำให้ชีวิตคุณเข้มแข็งและแข็งแกร่งขึ้นในทุกๆวันนะครับเหมือนเขาจะบอกเสมอว่าทุกปัญหามีทางออก มีทางออกจริงๆครับนะฮะไม่ใช่ว่าเขามีทางออกเข้าทางเข้าอะไรงั้นคนละเรื่องนะไม่เล่นมุกวันนี้ไม่เล่นมุกซีเรียสนะฮะเพื่อให้กำลังใจน้องผมและอยากให้รู้ว่าเวลาคุณมีปัญหานะตอนนี้คุณไม่ได้อยู่เดียวดายเพียงลำพังนะฮะคุณมีคนที่เดินข้างกายคุณด้วยตลอดในการที่เกิดปัญหาขึ้นคือพวกผมนี่แหละแฟนคลับ FC เรามาทุกคนนะครับเหมือนทีมฟุตบอลทีมหนึ่งนะฮะในเกาะอังกฤษทีมอันดับหนึ่งอะหงส์แดงลิเวอร์พูลจะมีสโลแกนว่า you never walk alone คุณไม่ได้อยู่ลำพังเพียงคนเดียวโอเคป่ะสู้ต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้ถ้าเครียดถ้าท้อถ้าแท้มาดูช่องนี้ดูพี่เป็นตัวอย่างมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะให้คุณทุกวันสู้ไปโซ่โซ่โซ่โยโยโยสวัสดีครับแล้วเจอกัน